มาดูเกมนี้นะครับผมเล่นสไนโคตรดี แต่เล่นปืนกลโคตรกากเลยนะครับผมบางวันก็เป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับผมมี
ไม่เป้าย้อย ไม่ได้เอา scope อันนั้นมา scope เป้าย้อย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ให้เห็น
สวย
บ่อยๆมากเลยนะครับในไลฟ์ตอนนี้
ต้องเล่นละ
ตรงนี้ตรงนี้ล้มตรงนี้ล้ม
ตัวใกล้เหรอ
ใช่ตรง mark ping เลยพี่ mark ping ล่าสุดเลย
ต้องไปเอาตัวบนละ
พี่เดินนะ
มีสแกนเหลือปะ
ไม่มีนะไม่มีตรงนี้ใช่ไหม
สแกนผมมีอีก40
ต้องเล่นตัวหลังรถก่อนอะหลังรถบนอะ
ดูอยู่ดูหลังรถอยู่พี่อติ
อยู่หลังรถหลังรถมีหลังรถมีเดินกันเสร็จแล้วมั้ง
ไม่โดนว่ะ
โดนอยู่ข้างล่างน่ะ นั่นแหละข้างรถอะ ตัวติดโฟตัว
ถือถูกพี่
ช็อตเนี้ยใครเห็นก็ว่าตาย แต่แม่งโดนเหล็กโดนเหี้ยอะไรไม่รู้ ยิงโคตรกาก
เฮ้ยก็แตกก็แตก ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสอง
โอ้โหยังไม่โดน
ล้มสองล้มสอง
เฮ้ย
เฮ้ยหลังมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หลังมาปะ
ใช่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 
ไม่มั่นใจ
เนี่ยข้างบนบนสะพานเนี่ย
Watch out for ambushes. Enemy located.
นี่ตัวสุดท้ายมั้ง
อะไรวะเมื่อกี้ยิงไม่โดนกันได้ไงในสมมติ
ตาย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 ไว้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 
สวย
สวยสวยสวย
ที่ผมยิงไม่โดนว่ะเมื่อกี้
พี่เอาทนายคืนไปเลยผมว่าไม่ใช่อะไรกันบอกนะ
มุมโคตรฟรีอ่ะ